ตอนนี้กำลังจะขึ้นภู มาใส่เกียร์ 4 แล้ว เกียร์ 3 บาทเนี่ย ใส่ทรายมาเต็มรถนะคะ ภูลูกนี้ชันมาก รถพ่วงมาก็ได้ถอยกลับคืนนะคะ บัว เตรียมพร้อม ตั้งหลักชะลอ ถอนเกียร์ เกียร์ใด เกียร์ 2 แล้วบ่เนาะ ใส่เกียร์ 2 ขึ้นเนินนะคะ โอ้ย เครื่องหลงไปเลย เสียงหลงเลย
เกียร์ 2
โอ้ บิดบ่เนาะ บิดบ่ เกียร์ 2 ถอนบ่
บ่ไหวว่ะเกียร์
โอ้
2
เกียร์ 2 บ่ไหว เราก็บ่ใส่เกียร์ 1 ได้ที่แรก โอ้ย ก็ฮู้อยู่ว่ากินบ่ไหว
เดี๋ยว
อันตราย เข้าใจบ่ เคยใส่เกียร์ 1 ขึ้นเนินก็บ่ใส่ โอ้ ได้ถอน ถอนต่อลงมั่ว โอ้ อันตรายมาก มื้อในทางสั้นก็สั้น ไปใส่เกียร์ 1 ขึ้นหม้อ ไปแสดงใส่เกียร์ 2 ขึ้นได้บ่เนาะ อ้าว เดี๋ยวเสียงลงไหม พุ่นน่ะ โอ้ เหยียบขึ้น โอ้ หายใจบ่ทั่วท้องเลย บอกเลยงานนี้
210 ถอนต่อ โอ้ย สั้นก็สั้นหมดเว้ย
ถ้าบิดหม้อนี้ได้ก็สบายเลยแหละ
เออ
พุ่นน่ะ เสียงจนหลงเนาะ อย่าหาเฮ็ดเด้อบัดนี้ ไปใส่เกียร์ 1 ขึ้น ก็ต้องใส่เกียร์ 1 มาใส่เกียร์ 2 หยังเห็นบ่ ถอนต่อ ได้ถอยลง อันตราย ถ้ามีรถสวนมา ถ้ามองผิวเผินนี่มันบ่ชันเลยค่ะ แต่ที่แน่ๆ ชันมาก ตรงนี้ก็เป็นภู ข้างๆ ก็เป็นภู
ถอนต่อครับ
ตอนนี้กำลังลัดไปอำเภอหนองวัวซอค่ะ นะ โอ้
210 มึงถอนต่อ
บิดมั่วแล้วบัดนี้
เออ เรียนนำก้นกวน
บัดนี้ลงมอเด้อค่ะบัดนี้